อ้าวสวัสดีครับ พี่น้อง ฟ้าสางเนาะ ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะ ตีห้ากว่าแล้วล่ะ เตรียม กับข้าวขายเลยพี่น้องมีสามเมนูนี่ พี่ เมนูที่หนึ่ง พี่มาเบิ่งกัน แกงบอนใส่ไข่หมูแดงพี่น้อง เอ้ยเบิ่งกะทิว่าซั่นข้นขนาดเลยเป็นตาแซ่บเนาะ เมนูที่สองครับนี่ แกงบักอื้อใส่ไก่ครับผม นี่ แกงฝักทองใส่ไก่เนาะใส่กะทิเนาะนัวเลย พี่น้อง ตาแซ่บให้ เฮ้ยครับ เมนูที่สามนี่ แกงขี้เหล็กใส่ไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับดูครับ เบิ่งเนี่ยนัวกะทิเนาะเข้มข้นเนาะ บืดบักผ่าวะเงื่อนนี่ไหม คักดู นี่เมนู เมนูอ้อยเด็กหน่อยกับผู้เฒ่าครับ เมนูอาหารหวานเนาะ ก็มีไข่หงส์กับพี่ กับไข่เต่าครับจักเต่ามาไข่ไว้เตะหึงนี่เต็มอยู่นี่ คักกู ครับ ผลไม้รากไม้ของเฮากับนี่ครับนี่ นี่ปลาติดตัวบักกอครับบักกอพันฮอลแลนด์ครับ
หวานขึ้นใจ
หวานสุดยอดเลย กินแล้วมีแห้งครับกินบักกอ นี่สุดยอดเลยครับพอได้ขายครับ เนาะปลูกเองขายเองเนาะพี่น้อง นี่แหละปลูก พืชกินได้คือว่านั่นแหละครับมักปลูกก็ได้ขายนี่แหละครับ เอาไปขายงามมะพร้าว แกงสามอย่างครับ ยอดเลยครับ ขนม ตัว ครับผม ติดใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเนื้อครับเป็นกำลังใจให้ ทีมงานกิตติพงษ์ Music ระบบเสียงรากหญ้า ของเฮา ครับผม ท้ายนี้ก็ขอปิดคลิปไปซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยครับ ปิดคลิปไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ